สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ น้องๆที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยรายวันหวยอานอยนะคะนะก็แล้วแต่ที่ทุกคนชอบนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะนะเลขจะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะนะหมอการเป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะนะเลขน้อยนะคะ ความเสี่ยงมันก็น้อยนะคะ จับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังให้ดีนะคะ ทีนี้เราก็มาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าเลขมงคลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ เป็นเลขอะไร ขอสับไพ่ก่อนนะคะ อย่าลืมแปลงตัวเลขด้วยนะคะ เพราะว่าเลขอาจจะ กลับ เขาเรียกว่ากลับหัวกลับหางนะคะ ขอสับให้ละเอียดหน่อยนะ ไม่ขอโทษค่ะ โอเค โอเคนะคะ เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้เป็นเลขอะไรนะคะ โอเคนะคะ ได้มาแล้ว ศูนย์นะคะ หก ห้า นะคะ ศูนย์ หก ห้า นะคะ แถมหนึ่งให้อีกตัวหนึ่งนะคะ นะ เป็น สำรองนะคะ ศูนย์ หก ห้า นะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ